ต้นไม้จิ๋วจิ๋ววันนี้เราจะแต่งกิ่งเชอรี่แคระกันนะคะ ตัดยอดอ่อนๆออก เพราะว่ามันจะได้แตกเชอรี่แคระพอตัด ออกแบบนี้มันก็จะได้แตก เหลือไว้ ขึ้นครั้งละ2ใบ2ใบ2ใบแบบนี้ค่ะ นี่แหละค่ะความสุขของเรา บางครั้งความสุขก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ การหาความสุข ให้ตนเองเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่เราก็ต้อง ทำความสุขให้กับคนอื่นด้วย เราทำสิ่งดีๆให้เขา เมื่อเขามีความปิติยินดี เราก็จะพลอยได้รับผลบุญตรงนั้นไปด้วยนะคะ เชอรี่แคระกำลังออกดอก ตรงนี้โคนใหญ่ดูเทียบจากนิ้ว โคนใหญ่มาก กระถาง นี่สั่งมาจากประเทศจีนนะคะ นี่ กระถางน่ารักโคนใหญ่ๆ ดอกสีชมพูเหมือนซากุระเลย นี่ค่ะ ต้นนี้ เอาลงประมูล วันนี้ วันที่14 กันยา เหมือน กาแฟสักแก้วไหมคะ นี่เหมือนกาแฟเลย ต้นนี้ไม่กล้าตัดยอดเพราะเราเอาลงประมูลแล้ว ให้ คนที่รับไปตัดเอาเอง นะคะมีดอกเล็กๆนี่ดอกเล็กๆเนี่ย หนึ่งนี่1 2 3 4นี่1ช่อ2ช่อ3ช่อ4ช่อนี่ใครได้ไปได้กำไรนะคะต้นเนี้ย ดอกกำลังออกเลย ถ้าจะขายต้องขายดอกในลักษณะ ที่เพิ่งเริ่มออกอย่างนี้ จะได้ไปบานที่ลูกค้าพอดีนี่น่ารัก ตั้งที่โต๊ะทำงาน กำลังน่ารักเลย เดี๋ยวให้คนที่รับไปตัด ยอดเอาเองต้นนี้ดัดอย่างสวยเลยดู ดัดไว้นานแล้ว แล้วก็แกะลวด ก็แกะไว้นานแล้วดูมอสกำลังเขียวเลย มอสเขียวเขียว เนี่ยกำลังสวยเลย อ้าว มาดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้จิ๋วจิ๋ว ดอกสีชมพูกำลังออกเลยค่ะไม่กี่วันก็บานแล้วอันเนี้ย อันนี้แต่งยอดสักหน่อยตัดปลาย ออกสักหน่อย แต่งนิดเดียว ไอ้ตรงนี้โน้มไปแล้วก็กิ่งหัก แต่ว่าไม่ตายนะคะ กิ่งยังอยู่ นี่ค่ะ มอสกำลังสวย ชอบตรงดอกนี่แหละ เนี่ยดอกสีชมพูเล็กๆ อะไรที่เขียวๆก็ดูแล้วสบายตา เราก็อย่าไปหมกมุ่นคิดถึงแต่ตนเอง แล้วก็วิตกกังวลจนเป็นทุกข์ แล้วก็ไม่ต้องคอยเฝ้าแต่คิดว่าจะทำอะไรเพื่อเขาบ้าง แต่แค่ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ เวลามีจังหวะที่เราจะช่วยได้ เราก็ช่วย บางจังหวะ เอ็นดูเขาเอ็นเราก็ขาด อันไหนที่ช่วยไม่ได้ เราก็ไม่ช่วย เราก็มองเฉยๆ ตัดกิ่งต้นนี้อีกค่ะ นี่ ตัดยอด เราไม่ได้ตั้งเป้าว่าเราอยู่เพื่อคนอื่น เราไม่ได้ตั้งเป้าว่าเราอยู่เพื่อตัวเอง แต่เราจะต้องอยู่เพื่อเราด้วย อยู่เพื่อคนอื่นด้วย สังคมจะได้อยู่อย่างสงบสุข เราเกรงใจเขา เขาเกรงใจเรา ต่างคนต่างเกรงใจ เราก็จะได้มีความสุขนะคะ นี่อีกต้นหนึ่ง ตัดยอด นี่นะคะ น่ารักต้นนี้ ต้นนี้น่ารัก ต้นนี้น่ารักมากนี่ ดูทรง โน้มไป ดัดไปเรื่อย ดัดเป็นศิลปะ คนที่ชอบแบบเนี้ย เขาจะชอบหลงเลยแหละ เพราะมันเหมือนศิลปะอย่างหนึ่ง ศิลปะบนต้นไม้ ดูลีลาเขา น่ารัก ไซส์กำลังพอดีนะคะ เนี่ย น่ารักมาก ตอนนี้ดอกยังไม่มา แต่ไม่นานนะคะ เพราะว่าใส่ปุ๋ยให้เขาแล้ว แค่รอดอกอย่างเดียว ที่จริงแล้วความรู้สึก ความสุขก็คือความรู้สึกดีๆนั่นเอง ที่เราอยากจะเก็บมันเอาไว้ นึกถึงทีไรก็มีความสุข ก็คือการที่เราได้ยื่นมือไปช่วยคนอื่น การที่เราได้เห็นคนอื่นมีความสุข ตัวเราเองก็มีความสุข แต่ว่าไม่ใช่ว่าช่วยเขาจนมาเบียดเบียนตัวเราอย่างนั้นไม่ใช่ค่ะ ช่วยเขาได้ แต่ก็ต้องไม่เบียดเบียนตัวเองนะคะ บางครั้งความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นแค่แป๊บเดียว แต่มันทำให้เรา ปลื้มใจอิ่มใจ เพราะสิ่งที่เราทำนั้นน่ะ มันทำด้วยหัวใจ เหมือนอย่างเราทำต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่ามันสงบ เงียบมีความสุข ยิ่งต้นไม้ที่เราเลี้ยงไว้มันไม่ตายเนี่ย แล้วก็เราก็ตัดแต่งทรงของมันให้ได้อย่างที่เราคิดไว้ เราก็รู้สึกว่าโอ้ความสุข ความสุขเล็กๆ ความสุขน้อยๆของเรา